พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
หลวงพ่อฤทธิ์เทวะ อดีตเจ้าอาวาสวัดฤทธิ์สิริราชเจริญธรรม หรือวัดบ้านสวน ประวัติของหลวงพ่อฤทธิ์ไม่มีถูกบันทึกมากนัก จึงทำให้รู้ประวัติของท่านน้อยมาก ทราบแต่เพียงจากคนเฒ่าคนแก่ และศิษย์ของหลวงพ่อเท่านั้น หลวงพ่อฤทธิ์ท่านเป็นคนตำบลบ้านสวนนี่เอง ท่านเกิดช่วงประมาณปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบห้า บ้านเกิดท่านอยู่แถวแถวหมู่บ้านคลองตะเคียน เมื่อโตขึ้นมาก็มาอยู่ที่บ้าน นายพลอย นางตาล สุวรรณโลด หรือโยมลุงโยมป้า ซึ่งบ้านก็ติดกับวัดฤทธิ์สิริราชเจริญธรรม ตามประวัติแล้ว เมื่อท่านได้บวชเป็นพระแล้ว ก็ไม่ทราบว่าท่านใดเป็นพระอุปัชฌาย์หรือพระอนุสาวนาจารย์ของท่าน ในสมัยนั้น เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี อดีตเจ้าวาดวัดระฆังโฆสิตาราม มีชื่อเสียงโด่งดังมาก หลวงพ่อฤทธิ์พร้อมด้วยหลวงพ่อเจ๊ก หลวงพ่อแป๊ะที่ตำบลบ้านสวน ได้ตกลงเดินทางเพื่อไปเรียนวิชากับเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตที่วัดระฆัง การเดินทางไปครั้งนี้ ท่านร่ำเรียนอยู่กับสมเด็จโตถึงหกพรรษา เมื่อสำเร็จวิชาที่ร่ำเรียนมาแล้ว จึงกราบลาพระอาจารย์ของท่าน และธุดงค์กลับสุโขทัย ส่วนหลวงพ่อฤทธิ์เทวะ ขอแยกเดินธุดงค์ไปกราบนมัสการพระพุทธบาทที่จังหวัดสระบุรี ณ ที่แห่งนี้ ขณะที่ท่านไปปักกลดอยู่ ณ ป่าใกล้กับพระพุทธบาท ปรากฏว่าในตอนเช้า คณะของหลวงพ่อฤทธิ์กำลังจะออกไปบิณฑบาต ได้มีเสือโคร่งตัวใหญ่ มานอนอยู่บริเวณหน้ากฎของหลวงพ่อฤทธิ์ ท่านไม่ได้ตกใจกลัวอะไรเลย ท่านบอกกับเสือตัวนั้นว่า เฝ้ากฎไว้ให้ดี อย่าไปไหนนะ จนกระทั่งไปบิณฑบาตกลับมาแล้ว ปรากฏว่าเสือโคร่งตัวนั้น ก็ยังคงนอนอยู่กับที่ ท่านจึงบอกว่าไปได้แล้ว เดี๋ยวคนอื่นเห็นเขาจะทำร้ายเอา เสือโคร่งตัวใหญ่จึงเดินหลีกหนีไป ท่านอยู่ที่นี่และกราบรอยพระพุทธบาท บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายผู้ชื่นชอบการธุดงค์ส่วนมากจะมากันที่นี่มากมาย เพื่อมากราบรอยพระพุทธบาทที่จังหวัดสระบุรี อาทิ หลวงพ่อปานวัดบางนมโค ก็มักจะพาลูกศิษย์คือ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลวงพ่อฤาษีลิงขาว หลวงพ่อฤาษีลิงเล็ก หรือแม้แต่หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกก็มาที่นี่ ระหว่างการเดินธุดงค์กับเส้นทางลพบุรีเพื่อกลับมายังสุโขทัย ในป่าของเมืองลพบุรี หลวงพ่อฤทธิ์ท่านได้มาปรากฏหน้าภูเขาหนึ่ง และอยู่บริเวณหน้าถ้ำ ท่านสังเกตว่าจะมีคนนำห่อข้าวอะไรสักอย่างหนึ่งมาแขวนไว้ที่ต้นไม้ที่ปากถ้ำ แล้วสักพักหนึ่ง ท่านก็เห็นเหมือนมีคน ลักษณะคล้ายชีเปลือย ผมยาว หนวดเครายาว ไม่มีเสื้อผ้าอาภรณ์ เดินลงมาเอาข้าวห่อนั้นไป ท่านสังเกตอยู่สองถึงสามวัน ในวันที่สาม ท่านตัดสินใจเดินขึ้นไปบนถ้ำนั้น และเมื่อไปถึงท่านก็กราบชายคนนั้น ท่านนำผ้าอาบน้ำฝนและจีวรเข้าไปถวายท่าน บอกว่าท่านนี้เป็นพระอรหันต์ แล้วขออนุญาตปลงผมปลงหนวดท่าน และเมื่อครองผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลวงพ่อฤทธิ์ก็ได้กราบขอเรียนวิชากับพระอรหันต์รูปนี้ พระอรหันต์องค์นี้อยู่ในถ้ำจนสบงจีวรขาดเปื่อยไปหมด ไม่รู้ว่าอายุกี่ร้อยปี ท่านไปบิณฑบาตนำอาหารมาถวาย หาน้ำมาถวาย และท่านก็ได้เรียนวิชาจากพระอรหันต์รูปนี้จนจบหมดทุกอย่าง ท่านจึงกราบลาพระอาจารย์เดินทางกลับมาที่วัดฤทธิ์ ตำบลบ้านสวน จังหวัดสุโขทัย หลังจากกลับมาอยู่วัด ชื่อเสียงของท่านก็โด่งดังขึ้นมา เมื่อกลับมาอยู่ที่วัดฤทธิ์ ท่านก็เริ่มการสร้างบูรณะวัด ท่านตัดไม้ถางหญ้าเอง มีชาวบ้านมาช่วยสร้างกุฏิ จนแล้วเสร็จ ณ ที่แห่งนี้หลวงพ่อฤทธิ์มีอีกสถานที่หนึ่ง คือเครื่องสูบทอง ท่านชอบเล่นแร่แปรธาตุ จนสามารถทำเป็นทองได้ หลวงพ่อแป้นวัดเสาธงใหม่ ท่านก็มาเรียนวิธีการทำพระเนื้อชินกับหลวงพ่อฤทธิ์ ท่านเป็นสหธรรมิกกับหลวงพ่อฤทธิ์ รักใคร่ชอบพอกันมาก ท่านมาอยู่ที่วัดนี้บ่อยมาก หลวงพ่อแป้นวัดเสาธงใหม่ ก็ส่งให้หลวงพ่อส้วง วัดชีปะขาว มาเรียนวิชาเพิ่มเติมที่นี่จากหลวงพ่อฤทธิ์ ขนาดนั้นหลวงพ่อส้วงบวชได้เพียงเจ็ดพรรษา และหลวงพ่อห้อมก็ได้ร่ำเรียนวิชาจากที่นี่ด้วยเช่นกัน หลวงพ่อฤทธิ์ท่านสามารถย่นระยะทางได้ มีวันหนึ่งท่านบอกกับพระลูกวัดและโยมว่าท่านจะไปบางกอก แล้วท่านก็ไป พอถึงตอนเย็นท่านก็กลับมาพร้อมด้วยข้าวของพลุงพลัง เมื่อครั้งฉันเช้าปรากฏว่ามีกับข้าวดีๆมีผลไม้แปลกๆที่แถวบ้านสวนไม่มี ท่านว่าท่านไปบิณฑบาตที่บางกอก แล้วท่านก็สอนหลวงพ่อส้วงกับหลวงพ่อห้อม ว่าถ้าสามารถทำสมาธิจิตให้เป็นหนึ่ง จะทำอะไรก็ได้ทั้งนั้น มีอยู่ครั้งหนึ่ง หลวงพ่อฤทธิ์ใช้กระสุนคดปราบคนเมา ป้าแป้นเป็นโยมผู้ศรัทธาหลวงพ่อฤทธิ์เป็นอย่างมาก ท่านเล่าให้ฟังว่าสมัยท่านเป็นเด็กมาวิ่งเล่นที่งานวัดเป็นประจำ ขณะที่ผู้คนกำลังสนุกสนาน ก็มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อนายมี เมาเหล้าเดินมาเข้าวัดส่งเสียงดังโวยวาย หลวงพ่อฤทธิ์จึงให้คนไปบอกว่าอย่าดัง แต่นายมีไม่เชื่อกลับส่งเสียงดังมากขึ้น หลวงพ่อฤทธิ์จึงใช้กระสุนยิง ซึ่งปรากฏว่านายมีไม่ว่าจะไปหลบที่ไหน ก็ยังได้ยินเสียงโอ้ยโอย กระสุนไม่โดนใครเลย ทั้งๆที่คนอยู่เต็มวัด ถูกเฉพาะนายมีคนเดียวเท่านั้น จนนายมีต้องร้องบอกกับหลวงพ่อว่า หลวงพ่อครับ ผมยอมแล้วครับ หลวงพ่อฤทธิ์จึงหยุดยิง หลวงพ่อฤทธิ์มีความชำนาญในการสร้างพระเครื่องรางของขลังประเภทเนื้อชิน วัดของท่านถือเป็นสัพพวิชาด้านไสยเวท นอกจากนี้ท่านยังชำนาญทางตำรับตำรายาสมุนไพร ยากั่นหรือยาเปรี้ยวของท่าน สามารถใช้รักษาคนถูกสุนัขบ้ากัด งูกัด หรือใช้รักษาโรคปวดท้องจากสาเหตุต่างๆได้ชะงักนัก และที่สุดยอดมากคือ ท่านยังสำเร็จวิชาเล่นแร่แปรธาตุ สามารถแปลงโลหะธรรมดาให้กลายเป็นทองคำได้ ซึ่งท่านจะทำเป็นครั้งคราว เพื่อหาปัจจัยมาบูรณะวัด และสร้างศาสนสถานภายในวัด
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่